สวัสดีครับพบกับผม Sim_aAa นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม BloodStrike เช่นเคยนะครับ วันนี้ครับมาลงเล่น rank กันต่อนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ rank ปรมาจารย์นะครับ ก็ จะไปเล่น4ก็ไม่ไหวครับลองไปเล่นมาแล้วเจอแต่คนโหดๆแล้วก็ไปเจอทีมแบบ ไม่อยากจะพูด เล่นคนเดียวดีกว่าสบายใจดี เนี่ยไอเนี่ยป้อมขี้โกงมาก โผล่มานิดคือโผล่มาแค่พิกเซลเดียวอ่ะมันก็ยิงเราได้ เมื่อกี้ผมลองไปเล่นแล้วแล้วโดนป้อมยิงอย่างเงี้ยตายห่า เลยรอบนี้เราจะมาเล่นมั่ง ไปเลย ลงไหนกันลงไหนกันพักพวก ข้าลงซากุระแล้วกันหมู่บ้านซากุระ มีใครมากับเราไหม อ้าว มีคนไปก่อนแล้วด้วย อีห่าเอ้ย เรียบร้อยอย่างเงี้ย เกมเลยอย่างเงี้ย เอาลูกซองว่ะ มาดิมาดิ โอ้ยลูกซองเหมือนกันเหรอ อะไรวะ ผมไปขึ้น scope เล่นลูกซองอย่าขึ้น scope นะ คือผมติดขึ้น scope ไง โอเค ไปแลดได้ ไปไหนกันวะไม่มีใครเลย โอเคเกาะฟ้า
Loadout airdrop incoming.
เสียงอันนี้ไม่แก้สักทีกี่ทีกี่ทีก็ไม่แก้ เหมือนได้ยินเสียงนะ เฮ้ย airdrop ร่วงเหรอ airdrop อะไรแล้วทำไมผมเก็บไม่ได้วะ ฮะ airdrop อะไรผมเก็บทำไม มันคืออะไรกันเนี่ย โอ้ยมีคนล่าผม ถ้าล่าต้องอยู่ที่โล่งๆอะ มีคนล่าข้าพเจ้า airdrop ซื้อเหรอทำไมผมเปิด airdrop ไม่ได้พวกเนี้ย ทางที่มันเพิ่งลงจากฟ้ามานะ
The safe zone is shifting.
ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ อยู่บนเกาะ อยู่บนหินนี้ละกัน เฮ้ยเข้าใกล้แล้วเว้ย ไหนวะ อ้าวเมื่อกี้มันเข้าใกล้แล้ว แล้วมันไปไหนอะ อย่าทำให้หล่อนเลยวะ เข้าใกล้แล้ว
Taking hits!
อ้าวขอบคุณ
Enemy hit!
<laughs> แล้วก็ยืนได้ยิงนี่นะ โอ้พ่อแม่พี่น้อง แล้วไม่หลบไปแล้ว <laughs> จริงๆบอทหรือว่าอะไรวะ เฮ้ยเห็นนี้แรงสูงน่าจะไม่ใช่บอท คนนี่แหละ
Using a bandage.
เล่นคนเดียวมันก็ต้อง ระแวงเป็นธรรมดา ได้10,000แล้ว ขออนุญาต ซื้อ airdrop นะ ซื้อ airdrop นะ
Loadout called in.
เอ๊ ซื้อ airdrop นะอุ้ยมีคนลง โอเคปล่อยเข้าไป โอ้ยนู่นนู่นนู่น โดนไปแล้วโดนไปแล้ว ปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อยเขา เราค่อยหลอย เดือดกันอยู่เดือดกันอยู่ ไปแจมหน่อยไหม วิ่งไปดูเราวิ่งไปดูเรา คืนนี้คืนนี้
Enemy hit!
เรียบร้อยครับ
Taking hit!
แล้วก็ไม่กด skill ด้วยนะ <laughs> เจ้ามี ice wall ไม่ใช่หรือ เฮ้ยมันต้องอย่างนี้ไปเจอทีมเก่งๆเราก็ไม่ไหว เราเล่นสายหลอย เอ้ย ไม่วับวับ มีเสียงเท้ามานะเราวางป้อมเลย เอาไว้ป้องกันเรานะครับ
The safe zone has been redefined.
มาเล่นโซโล่ตี้เอ้ยเล่น solo rank ก็จะเงียบๆแบบนี้นะฮะท่านผู้ชม ไม่ต้องสงสัยบางทีแบบไม่เห็นยิงกันมันๆเลย <laughs> โอ้ดูไง โอ้โห
Enemy hit!
โอ้ยโดนด้วยเหรอ เย้ย มุม <laughs> อะไรวะผมนี่ก็ไม่โดนนั่นน่ะสไนนี่เล่นยากพอสมควรนะ
Enemy squad wiped out!
<laughs> เรายืนเฉยๆยิงด้วยนะ มันมี AK ไหมมันมีสไนไหมเนี่ยมันมาส่องผมเมื่อกี้ บอกแล้วอยากรู้อยากเห็นนะ ข้อดีของการเล่น คนเดียวก็คือ เราใช้สไนยิงศัตรูก็คือตายอ๋อมันไม่มีอะไร เพิ่งลงมาที่เอง ลงมาแล้วก็โดนสไนอยากเห็นอยากรู้อยากเห็นนะเฮ้ยยิงมาจากไหนวะอย่างเงี้ยบุ้งหัวแตก เราแคมป์อยู่แถวๆนี้แหละสไนเรานี่แหละ เราไว้ใช้แบบนี้สไนอ่ะถ้าไปเล่น โอ้โห
The safe zone is shifting.
ตีสี่นะยิงไม่ค่อยได้นะสไน หน้าเรามีประเด็น เกิดที่หน้าเรา
Enemy hit!
มันหายตัวมันหายตัว
Taking fire!
Mega kill!
นั่นไง
Defensive turret activated. Using a bandage. I'm down!
โอ้โห ไอ้นี่มันหายตัวโคตรเกรียนเลย ตัวละครเนี้ย มันกดแล้วพอกดอันติอ่ะมันจะทำให้ ไม่ได้ยินเสียง ผมก็เลยคิดไปว่ามันมีตัวละคร spy ที่ทำแบบนี้ได้ครับ สมมติเราโดนจริงอย่างเงี้ยแล้วกด ulti มันจะทำให้ ศัตรูไม่ได้ยินเสียงวิ่งแล้วก็ไม่เห็นตัวเราถ้าเกิดเราอยู่เฉยๆ เกรียนจัดอะ
Taking fire!
หนีดิ อยู่ ทำไมล่ะ
The safe zone has been redefined.
เจอตัวละครนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะ ล่างเรา
Enemy squad wiped out.
เข้าหัวไปดิ
Taking hit.
Double kill.
ไป20,000 20,000 UAV
UAV support called in.
แล้ว UAV นี่สแกนไม่เจอด้วยนะผมก็ลืม ไอตัว spy อ่ะ เป็นเขาเรียกว่า skill ติดตัวเขา แล้วมันไปไหนวะ มันยิงได้แล้วมันก็หนีไปเลย หนีไปอย่างหน้าตาเฉย
Enemy hit. Taking hit.
เฮ้ย โอ้โห
Loadout airdrop incoming.
เออตาย
The safe zone is shifting.
บนหัวเรามี ลงไหนมันลงไหนโอ้มันลงบนนู่นเลยเหรอ ไม่มีใครใช่ไหม เอาอยู่แถวนี้แหละ <laughs> เผื่อโดนยิงเราจะได้กระโดดลง อย่างทันท่วงทีโอ้หน้าเรา เอ้ย มีคนโอ้โหอ่ะ โอ้มันยิงติดอันนั้น
Mega kill!
อยากรู้อยากเห็นนะ อยากรู้อยากเห็นนะ มาสิเขามาเก็บของของอยู่ด้านใน เฮ้ย มันโดนยิง
Taking fire. Using a bandage. Defensive turret activated. Enemy hit.
มาอีกแล้ว กูฆ่ามึงได้แล้ว
Using a bandage.
ไอ้เหี้ยนี่นี่เอง ดีนะผม ไหวพริบทัน
The safe zone has been redefined.
ห้าวดีนะ คงไม่ใช่สไนละแมปใกล้ๆคงต้องใช้ โอเคสแกน
UAV support called in.
หน้าเราหนึ่ง หลังช่างมัน โอเคอยู่ในวงเข้าไว้อยู่ในวงเข้าไว้
The safe zone is shifting. UAV support called in.
เฮ้ยมันอยู่นู้น <laughs> มันจะวิ่งมานี่ไหม ต้องวิ่งมาสิมันต้องมาขึ้นทางนี้ เสียง AK แล้วตกใจเลย เอ๊ะนั่นไปไหนวะ
UAV support called in.
โอเคครับวงแล้วกัน นู่นนู่นนู่น
Enemy hit! Taking hit!
โอ้ เดือดเดือด
The safe zone has been redefined.
มึงเงี้ยวใช่ไหม เงี้ยวเหรอ ตายไปแล้ว
Using a bandage.
The safe zone is shifting.
โอ้ยเกิดไม่ได้แล้ว เกิดไม่ได้แล้ว เอ๊ะเกิดไม่ได้แล้ว
UAV support called in.
วงจะบีบมานี่วงจะบีบมานี่ มันต้องวิ่งมานี่กัน เดี๋ยวจะวางป้อมปืนไว้เลย
Target eliminated.
Wicked sick!
ตายสอง
Enemy hit!
เหลือสามว่ะ
The safe zone has been redefined.
วิ่งไปนู่นเลยแล้วกัน
The safe zone is shifting.
Take fire!
Godlike!
Using a bandage. Defensive turret activated. I'm down!
เฮ้ย โอ้โห เสียดาย อย่าบอกนะอีตัวคนนั้น ได้ที่สองอีกแก <laughs> โอ้โหนิดเดียวก็ไม่ขึ้น